ผมสวัสดีทางช่อง เชียงเชียนเด้อพี่น้องนะครับ มือนี้พามาเอาปลา บรรยากาศนะครับ ฝนกระตกนะครับฝนลงเม็ดช่วงนี้นะครับ ฝนก็ลงเม็ดเด้อพี่น้องครับ เดี๋ยวจะพามาเอาปลา อาทิตย์หนึ่งพี่น้องอาทิตย์หนึ่งพอกันทีหนึ่งเด้อนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งหมายเขานะครับ ที่เฮ็ดไว้ อาทิตย์ก่อนนะครับ ขณะนี้เวลานะครับ เวลา เที่ยง 35ครับ ฝนลงเม็ดเลยเด้อพี่น้องนะครับ นี่นะครับ ฝนลงเม็ดแล้วนี่พี่น้อง ครับมีเหาะเดียวเด้อมือนี้นะครับ มีหมองเดียวไม้เฮานะครับ ฝนก็ลงเม็ดแล้ว ฝนลงเม็ดครับ นี่เด้อพี่น้องสิพาเอานะครับมือนี้ ผ้าหมองนี่นะครับสิมานบ่อนะครับมาลุ่นซ้อยๆกันเด้อนะครับพี่น้อง อาทิตย์ก่อนก็ ด่างขาดนะครับด่างขาดอาทิตย์นี้ คือสิหมานอยู่นะครับเดี๋ยวเบิ่งก่อน นะครับเดี๋ยวเอาขึ้นให้เบิ่งเด้อพี่น้องนะครับ เดี๋ยวค่อยมาลุ่นพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวนี้ฝนตกนะครับถ่ายทำก็บ่ได้เด้อนะครับ เดี๋ยวค่อยลุ่นไปน้ำกันนะครับเดี๋ยวเอาขึ้นมาเดี๋ยวถ่ายเบิ่งอีก ทีหนึ่งนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ บรรยากาศฝนตกเนาะพี่น้องฝนลงเม็ด พายุเข่าเด้อมื้อนี้นะครับ วันที่3วันที่5มื้อนี้กับวันที่3นะครับ พายุกับเขาแล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับมาลุ้นกันว่าสิได้บ่ เดี๋ยวขึ้นมาจังสิถ่ายเบิ่งอีกทีหนึ่งเด้อพี่น้องนะครับ
บ่ออกเด้
ได้แบบ
นะครับขึ้นมาแล้วนะครับ
เอาไปแน่นี่
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วนะครับ
เลือกใช้ระบาดนี่คือ
เหยียบบ่เป็นหยังหรอกแค่ได้หลายแล้ว
เรื่องนะครับหมานวะ
เกิดแม่รับเกิดของดี
ว่าตอกก็ได้เพราะได้มาหัดดังเขียวมันขาด
ได้สาม ตัวได้สองอัน
มีอยู่ครับ
เอาเพิ่นละว่าตอก
มีอยู่นะครับ มีอยู่
อุ้ยไม่ได้ได้ไม่กูก็ได้ นี่ได้ต้องหอยอันนี้อ่ะแม่ แต่เขาล่างออกไปล่างโคนบ่ต้องล่างล่างที่เดียว เออถ้าล่างที่เดียวจนเขา ชินเลยล่ะหาหอยนี่เออปะ
เนี่ยครับเอาขึ้นมา
นี่หอยมีได้แต่ตัวนี้โคตรหลายเลยนี่ เอ้ยแม่เฮ็ดอีกแก
โอ้นึกว่าปลาปลาดุกบ่ ปลาดุกบ่ผีไหลมาพี่เมื่อกี้
มาหาหอยแป๊บเดียวได้อีก
โอ้ปลาดุก ตัวใหญ่เติบอยู่
มันลงเลิกมันกัดไข่
เดี๋ยว
นี่เขาต้องโจ๊กอะไรสิเฮ้ยเขาได้แล้วเขาได้แล้ว
เออเลิกโลด โอ้ปลาดุกได้หั่น
อืม อืม
ปลาดุกตัวงามอยู่นี่
อืม
ดิ
อืม
ดิมันเดินขึ้น มันอยากออก
กูได้แล้วเออกูได้
เอาก็ขึ้นแบบ
ปลาดุกเลี้ยงบ่นี่เหรอ
ฮะหอยอันนี้ก็หอยอันนี้
ไล่เข้าไป
ปาด
คาดว่าหัน
เออมันมักอยู่น้ำกัน
โอ้ดีได้ยังดึงทันนี่ขาด
นี่
แก้
มันไหม้อันนั้น
คุณอ่ะ
ไปแก้เสื้ออีกแล้วตัวนึง
โอ้ย
หาอะไรให้ดูมาคือหาตัว
มันไหม้แท่งมันบ่
เออ ถ้าเดี๋ยวเป็น
บ่
เสียกนะ
เออเนี่ย
หยิบ
บ่สุด
แต่โดนแล้วหยิบบ่สุด
นี่บ่สุดนี่ไอ้เกีย
หยิบบ่สุด
บางครั้งก็โดนมัน
เออนี่ตัวนึง
อุ้ยไม่มาหยุดล่องกูเองเนี่ยอยู่ดีๆกูจะพูดมา
เดี๋ยว
เฮ้ยถ้าเห็น กูเห็นแล้ว
จะว่าในหัวอากาศ
ถ้ากูได้มันกัดเว้ย
ฝนตกไว้เมื่อกี้เนาะโอ้
ได้ตัวใหญ่แบบนั้นก็ดีนะ
เฮ็ดน้ำบ่เป็นอะ
เฮ้ยไม่ต้อง แป้งปาก ว่าโกนจะรีบพาจะเพาะไม่กำลังแป้งอยู่ไหนให้ยายาแป้ง
ในคลิปก็ได้ยินแต่เสียงสองอันนี้
อืม
อยู่ไหน เออนี่ ใจบ้า เลย
มีเท่านี้บ่ล่ะ มีเท่านี้บ่ล่ะสะดวก
กูได้ตัวหน่อยบ้างกูได้ตัวใหญ่ด้วย
บ่แม่นกลัวนี่อยู่บ่
นั่นนะ
แม่ตอนนี้เด็ก
นี่เขาปล่อยมันสิถ้ามันขาดแค่ไหน
ว่าที่อะไร
ไปสิ
เอาอีกอยู่บ่เสีย
มึงอีกกูได้พ่อแม่
มาเห็นบ่แล้ว
ไหนกูได้พ่อแม่ลูก กูได้พ่อแม่ลูกกูได้แต่แม่ก็ลูก แม่เบิ่งหาแป๊บเดียวได้หกอันแล้ว
เมื่อแล้วบักนั้น
เออ
บ่
เดี๋ยวหลายๆนี่แม่สิไปพัดสู้กิน
ทิ้นเมื่อแล้วบ่
อืม ส่งมันเจ็บท้องแห้ง บ่ใคร
โอ้เจ็บท้องเจ็บท้องระวังอันตราย
นี่ได้แล้ว
ถ้ามันไปหาหมอละเบิ่งมื้อแลงก่อน
เออพาไปหาหมอโลด
เมื่อนี่ล่ะ
ถ้ามาหาหอยยักษ์
พาไปหาหมอเลยเขากินบ่นั่นเด้
แม่เจ๊โตแม่ง
ทั้งมันก็บ่อยากกินข้าวหั้น
นี่ได้อีกเหรอ
เอาออกเลยบ่
นะ
สิได้หลายไหม
เลี้ยงเออเฮ้ออยู่นาน
เนาะเราเคยหาได้หลายขนาดนี้
ว่ากินอยู่บ่บ่ก็เลยว่าไปกินนมและตะซอยเด้อว่า
นั่นแล้ว
มึงบ่กินหยังมึงต้องกินนมซั่นดอก
เดี๋ยวมาแค่ กูขอตามมึงมาเดี๋ยว
กินแต่ยามันบ่แม่นเด้
อุ้ยมึงขาด
เอาปลาดุกเลยบ่เอาคู่ไปใส่ปลาดุกไป
บ่ มันได้ใส่
มันเกิดกับอุ้ยมึงขาดอีกแหละ มันเกิดกับนี่ได้สิ จะขาด
น้องเยน้องเย ไปเอาขวดมาให้พ่อหน่อยเร็วๆ
อืม
ปวดเรา อ๋อแม่กูหลงควายอันนั้นไปไหน
มันจังสิเหลือ
เจ้าบ่ได้เอาลงมานำบ่
หนูเอาว่าได้หนูกำลังเก็บหอยยักษ์อยู่
ลืม
ดูเป๊ะ
ก่อน
กว้างนี่ กว้างนี่ได้มันลอยแล้วมั้งเออมั้ง
ก็สิได้ล้างก่อนว่าซั่น
หาไปเพื่อ
ซ้อนมาซ้อนมาข้างหลังซ้อนมา
โอ้กูได้หอยอีกแล้ว กูได้หอยยักษ์บ่อย เอ้า ได้ตัวลูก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 
ซ้อนมา
โอ้ยปลาดุกก็ว่าซั่นเนาะ
ปลามา
ยัง
โอ้ปลาคอก็นี่ต้น
ไม่ยอมปลาคอ
โอ้ ปลาอยู่ปลายังดิน
เอาพอตัวนี้
สองตัวปลาคอ
น้ำมันหักทำลงมา
ช่วงนี้ก็ต้องลงเด้อบาทนี่
โอ้ปลาโด
ดูความ
โอ้ได้ปลาโดพร้อมปลานี่พร้อมนี่มันปลาอย่างนี้ เห็นไหม
ไปกำ
เออ
ปลากำไง
โอ้ปลาโดก็ได้
ได้
ทำ
ถ้าแบบถ้าสมมติว่า
น้ำมันมาผม
มีหอดปลาโดโอ้ย
แบบคือว่า เขาหูอยู่แล้วว่ามันตื่น แต่ว่าคันไปสุกอะ
โอ้ได้หอดอันนี้พร้อมคุณอ่ะ
ดีเลย จมของแหบ
โอ้
บ่ได้เอาสิ่งน้ำของแท้ของแท้แท้วะของแท้ของแท้
เอาเดี๋ยวน้ำมาบัดนี้
โอ้โห
ของแท้ของแท้แค่นี้นะ
ตัวใหญ่พอรู้เนาะ
นะ
บ่ร้อนตั้ง
ของแท้แท้วะ
อุ้ยห้วน
ไปยังไง
ปลาโด
ได้แล้ว บ่ได้
ต่างเขาน่ะคือ
ไม่ได้เลยอ่ะนี่ก็ได้หอยนี่นน นี่ก็ได้นี่ ได้ละเขาต้องลงน้ำต่อแล้วก็
อืมจับไว้จับไว้
ว่ามันเริ่มไก่ถึงแล้วก็ได้อีกแหละ
เนี่ยเขาปลาคอกินกับตำบักหุ่ง
ได้ ได้แบบ
ปลาดุก
ยกแป๊บเดียวมันได้หอย ก็เพลง
โอ้ยปลาบู
ไป อุ้ย
ปลาบูมันตัวตึงมันนะวะนี่
ตัวมันใหญ่โอ้ยปีกายแห้งได้เด้อปลาบูน่ะ
ว้า
เอามันได้ไปเรื่อยๆ
ขึ้นไปมันหนาวเนาะวิว
น้ำคอนลงนี่
แค่เสิร์ฟซื้อดิเนี่ย
ขึ้นไปมันหนาว
น้ำคอนแห้งหลายว่ะ
โอ้ยกระเทียมปลากดนี่ล่ะค่ะ
มันแบบอากาศห้อง เย็นไม่ร้อนเนี่ย
นี่เบิ่งแน่อ้วน
ไปยังค่ะ ปลากำ
ปลาอีกำไหม
ขาวอีกำแม่บอนกินบ่ได้ตาย
บ้านเขาบ่มีดอก
โอ้ยแบบเอาตีนฟาด
บ่เคยเห็นเนาะ
ไม่เดี๋ยว
บ่มีพร้อมเนาะอยู่บ้าน
โอ้ยเดี๋ยว
ปาดขี้ตุ่ม
ดักปากอีก
เขาลากขึ้นมาอีกเหรอ
โอ้ย
โอ้
กูจะไม่ได้ยกความเดี๋ยวกูได้หอยอันนี้เนาะจะได้
มีแตะงูเว้ย
มันบกน้ำ อ่านมันจะ น่าจะไว้นี่ มันผ่านแล้วอีนิว
แล้วเนาะ เอาปลาคอน่ะก้อน
เดี๋ยวจับไว้ก่อน
สองตัวนี่ปลาดุกปลาดุกตัวนี้
เดี๋ยวจับไว้เลยมาจับไว้
อุ่นนี่ได้แล้วได้แล้วขยัก
เดี๋ยวไว้เลย
ขยักขย่งขยักขยัก ทำไมมันไม่ค่อยมีเหลือตอนนี้
เอาสิดูไว้ให้ยายเสียนจับเอา
อืม
จับบ่เก่งมันตนลงน้ำเลย
เด็ดปลาโดตัวนึงนะครับ ปลาชะโดนี่ปลา
บู
บู เอามาไหมตัวนั้นปล่อยเลย
ได้หอยอันนี้ ได้หอยเป็น ไม่หลายนะ
ปลาส้นเยอะ
ได้แล้วบ่อันนั้น
นี่
วัดนะ
บ่ได้แล้วเขาบ่ขึ้นไปเอา
<laughs> บอกก็ซื่อๆอยู่เนาะ
โอ้ เล่นน้ำเนาะ
นี่ครับปลาบู
โอ้ยอยากขวดจังมันบ่เห็นป่าว่ะ
ไปใช้เบิดละป่าอยู่ในสิบ่ ข้ามชมอีกแล้ว
นั่น ระวังเด้อคุณเห็นว่าปลากด ปลากดน้อยไหมโหหลายเว้ยปลากดน้อยไหม ตัวน้อยๆไหม
มันขวานกว่าน้ำขวานนี่บักบิ๊กๆนี่
ใหญ่บ่ทัน ใหญ่บ่ทันคน
เฮ็ดจั่งใดเฮาจั่งสิบ่ เขามาเอาก่อนเฮาหั้นนะ
ย่านเขามาอั่นอ้อมแล้วก็ไล่ในเหอะหั้นแหล้ว
อันเด้ถุง ถุงเขาใส่
นะครับ ปลากดมีตัวน้อยๆ
ผมมาใส่แล้ว
ของเฮานี่ มันก็แล้วแม่นล่ะจ้ะ
เหลือแต่ถุง
นี่
มันก็สิได้กินอิหยังเนาะ
ปลาขาวนะครับ
กิน
กินมันเหลือนี่แหละติ
เหลือ
ว่ามันบ่ทันเขาเนาะ
เจ้าของเขาเจ้ามาเอาก่อนเนาะ ไม่จังสีแล้ว
ได้แต่ยามนี่
ไม่จังสีแล้ว
เว้าก่อนกับปากกาฟูอยู่พุ่นน่ะอยู่ทางข้างก็มี แฮ่งดีแล้วมาเฮ็ดไปท่าติ
อืม
นั่นเลย ช้อนกลาง
ระวังปลากดเด้อมีแห้งยาวยิวเลยเด้อ โอ้
โอนด่างเขียวมาเทใส่ด้วย ล่าง นี่ยังไง
ปลาดุก
โอ้
ปลาดุก
ปลาดุกเราไปป่นผู้ละตัวมื้อนี้
ปลา
ยังไงกบ
ฮะ
ครบบ่
เอาอยู่บ่
<laughs> กบที่ โอ้ยปลากดมันจอยก็แค่นี่มันมีน่ากินวะฮะ
ขาดสารอาหาร
กินหยังล่ะคันจังซั่น
โอ้ยมันมี
โอ้มันขอนอยู่ผิดตัวยายวอนเด้อ ได้
ขันสมมึงด้วย
นะฮะ โอ้
ไปทิมบ่ไปทิม เอามันไตมาใหม่บ่คือจังได
พอแล้วนี่หน่อยตัวนี้
บ้า มาใหม่จังไดอยู่ในนี่แหละ
ที่หน้ายังก็จังสั่นเนาะ
บ่เห็นบ่เฮาเอาที่แรกๆเนาะแห้งหลายอยู่ให้นาน มันมีแต่อันเดียว
เอานี่ไปท่านจัง เอ้ยพอดีขั้นชมโตบานกัน
ดิ้นดีแต่กำมันแห้งทั้งนี้ก็สิ
ปลาอีกำ
ปลาดุกเลย
ปลาอีกำ
ปลาดุก
กำมันแห้งทั้งนี้ก็สิ เฮียงหักพุ่นนี่
แม่ปลาดุก
สนิท ที่นั่นเนาะปลาดุกรุ่นนี้ ท่อนี่แห่นี่ฮือทันทีละรุ่นเนาะ <laughs> จกลงไปยังได้เงียงหูแรงแซงอยู่
มันก็เขายืมแหไปก็ได้แต่ลูกขึ้นมา
ปวดดีๆดิ
ยืมก็ยืมคักยืมแน่
เฮียข่อยไปได้แต่ลูกเดียวแต่ลูกเนี่ย
เนี่ย
เอาคุณเจียว
ครับเดี๋ยวมาเบิ่ง
เจียวดังเจียวด้วยล่าง
ปลาปักเป้านะครับปลาปักเป้าน้อย
เทล่างมันจังงาม
ปลาปักเป้า เบิดหรือบ่
ล่างมันก่อนเดี๋ยวขาด่างเขียวก่อน
ก็เดี๋ยว
เดี๋ยวเส้น
นี่เด้พี่
ด่างเขียว
โอ้ยผู้น้ำขุนยังอยู่
มา
เบิดแล้วบ่
เบิดแล้ว
อันละเดี๋ยว
ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนะครับ
มันจะงาม
เดี๋ยวมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง นี่นะครับ เอาสิไปใส่อีกกัน
มันตายเนาะ
หยุด หยุด
งูหยัง
นี่นะครับ
เตี้ย
งู
เฮ้ยมันบ่ตายเด้หั่น
บ่ตายก็บ่ได้ขามันเนาะ
แล้วค่อยมาเบิ่งนะครับว่าได้หลายบ่ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อ มื้อนี้ได้ซ้ำนี่นะครับหมานอยู่นะครับพอได้กิน นี่ปลาโดนะครับ ปลาโดก็ได้นะครับ สำหรับมื้อนี้
7 12
คลิปนี้นะครับฝากไปเพียงแค่นี้นะครับผู้ใดมากก็
ข้างล่างหาพุ่น 34
กดไลค์ให้เด้อนะครับกดไลค์กดติดตามให้นำนะครับ
7 8 9 40
เพื่อที่ได้รับชมคลิปใหม่ๆจาก
21
ทางช่อง
22 23
เชียงเชียน Channel เด้อพี่น้องนะครับ
24
กดไลค์ให้เป็นกำลังใจนะเพื่อทำคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับ
26
มื้อนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ
8 9 30
สวัสดีครับ
32